หน้าที่ของพวกเราคือการสร้างตัวรู้ ทำให้ตัวรู้จนกลายเป็นเอกคตารมณ์ คืออารมณ์หนึ่งเดียวคือรู้ รู้ รู้ แล้วก็รู้ เมื่อตัวรู้พร้อมมูลเราจึงจะไปสร้างปัญญาเพื่อจะไปรับรู้ นั่นคือเจริญวิปัสสนา ถ้าจะเจริญวิปัสสนา แต่ถ้าไม่เจริญวิปัสสนาจะเดินปราณก็เพียงง่ายมาก แค่สร้างตัวรู้แล้วใช้ตัวรู้นำลมเข้าไปสู่จุดต่างๆ ที่เรียกว่าสร้างปราณทำลายจุดหรือว่าทะลวงจุด สิ่งสำคัญของวิชาปราณโอสถคือต้องมีตัวรู้อย่างต่อเนื่อง เรียกว่าสายยางเส้นหนึ่งต้องรู้ให้ได้ทุกขณะที่น้ำเดินเข้าไปในสาย รู้ให้ได้ทุกจุดในร่างกาย เพราะฉะนั้นตัวรู้จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก ต้องทำให้รู้ รู้ รู้ แล้วก็รู้ เมื่อมีตัวรู้แล้วไม่ต้องกลัวว่าก้าวไม่ทัน มีตัวรู้แล้วไม่ต้องกลัวว่าก้าวไม่ถูก เพราะตัวรู้มันจะทำให้เรารู้จักที่จะพัฒนาตัวเองพฤติกรรมตัวเองให้ทันต่อเหตุการณ์ไม่ว่าก้าวสั้นก้าวยาวเราจะก้าวได้ทันได้ถูก ถ้าเราสังเกตรู้มันจะเกิดก่อนจังหวะ ถ้าตัวรู้ยิ่งใหญ่เนี่ย จังหวะเกิดที่หลังตัวรู้ Sarva Buddha Prajna Paramita Asrita Anuttara Sangya Sam Bodhi Swaha.
หยุดอยู่กับที่อยู่กับตัวรู้ทดลองซิว่าจะอยู่กับมันได้นานไหม หยุดแล้วรู้ยังอยู่กับที่อยู่กับตัวไหม ดูสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนพวกเราว่ามีสติในกายกายไม่ลำบาก มีสติในวาจาวาจาไม่ลำบาก มีสติในใจใจนี้ไม่ลำบากเลย สติก็คือท่านผู้รู้ตัวรู้ ซึ่งเพียบพร้อมที่จะไปรับรู้ หน้าที่ของเราต้องอยู่กับท่านให้ได้ ท่านต้องอยู่กับเรา และตัวรู้ท่านผู้รู้ ก็คือพระพุทธะ พระพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่น อยู่เฉยๆแล้วลองดูซิว่าพระพุทธะจะอยู่กับเราไหม รับรู้ตั้งแต่หัวจดปลายเท้าไม่รู้นอกเหนือนี้ ลืมตารู้อย่าหลับตารู้ เมื่อท่านผู้รู้อยู่กับเราสนิทแนบแน่นลองค่อยๆประคองท่านให้นั่งลงสิ นั่งแล้วต้องรู้ ใครที่ท่านผู้รู้อยู่แบบวับวับแวมแวมคลุมเครือไม่ชัดเจนยังนั่งไม่ได้ต้องยืนอยู่ ผู้คนที่ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลไม่เข้าถึงมรรควิถีก็เพราะไม่มีตัวรู้ทั้งที่ความรู้มีอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปขวนขวายแสวงหาความรู้ทั้งที่ตัวรู้ไม่มีเหมือนกับคนเอาถังรั่วไปตักน้ำ เพราะฉะนั้นในวิชามหาสติปัฏฐานสี่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องอื่นแต่สอนให้มีตัวรู้ในกาย ในจิต ในเวทนา และในธรรม ซึ่งไม่ใช่อยู่ที่อื่นเลยทั้งหมดอยู่ที่ตัวเรา รู้อยู่เฉยๆอย่างนี้ ลองดูซิว่าท่านจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน เพราะเมื่อไรที่ท่านผู้รู้อยู่กับเราแสดงว่าเราไม่ตายเราเป็นอมตะ เราถึงธรรมซึ่งไม่ตายแล้ว ที่ผ่านมาตัวรู้ผุผุโผล่โผล่แสดงว่าเราตายตายเกิดเกิด แล้วการตายการเกิดของเราก็คือการสร้างภพชาติไม่จบสิ้น เพราะเมื่อใดที่ราคะเข้าโทสะครอบโมหะคุม มันก็คือการเกิด เมื่อมีตัวรู้ก็ไม่มีการตายไม่มีการเกิดพระพุทธเจ้าจึงเรียกธรรมชนิดนี้ว่าเป็นอมฤตธรรมธรรมอันไม่ตาย ทีนี้ลองใช้ตัวรู้สำรวจดูโครงสร้างภายในกาย ตั้งแต่หัวจดปลายเท้า มีอะไรเป็นแก่นสาร เมื่อเรารู้แล้วต่อไปต้องรับรู้ คำว่ารับรู้คือต้องมีปัญญา ลองใช้ปัญญาพิจารณาตั้งแต่หัวจดปลายเท้าของเราว่ามีอะไรเป็นแก่นสาร เราบอกว่าผมสลวยหนังสวย ผิวนุ่ม ถามว่ามันจริงๆอย่างนั้นหรือเปล่า ธรรมชาติของมันเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่า ทั้งหมดมันปรุงแต่งประดับประดาหรือมันเป็นเองโดยธรรมชาติ หนังสวยนี่เป็นโดยธรรมชาติผมสลวยนี่เป็นโดยธรรมชาติผิวนุ่มนี่เป็นโดยธรรมชาติหรือต้องประดับประดาปรุงแต่ง ต้องขัดต้องย้อมต้องซักต้องถูต้องทา หรือเปล่า ค้นหา อย่างนี้เขาเรียกว่าการพร้อมที่จะไปรับ แล้วมารู้ เอาท่านผู้รู้ไปรับ โดยใช้ปัญญา พิจารณา เรียกว่าตัดขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันไม่มีอะไรยึดถือได้เลยตั้งแต่สาวยันแก่ตั้งแต่เกิดยันตาย ตั้งแต่เด็กยันหนุ่ม ที่แน่ๆสิ่งที่มีอยู่กับเราสองสิ่งก็คือกรรมกับความตาย เมื่อตายแล้วจึงเหลือแค่หนึ่งสิ่ง แล้วหนึ่งสิ่งนั้นคือผลแห่งกรรมเรียกว่าวิบากกรรม ที่จะตามให้ผลไม่จบสิ้น ทั้งหมดนี่มันเกิดจากไม่รู้ ถ้ารู้มันจะไม่เกิด รู้อยู่ภายในเฉยๆอย่านั่งเป็นคนตาย วูบหลับ ฟุ้งสับสนว้าวุ่น ทุรนทุรายนั่นคือคนตาย บอกแล้วว่าหลวงปู่จะไม่สอนคนสองชนิด คือคนตายกับคนหลับ ทำให้รู้คงทนรู้ยาวนานรู้ยั่งยืนรู้ไม่คลาดเคลื่อน รู้ไม่หลุดเลื่อนไปไหนเลย นั่นแหละองค์พระพุทธะผู้บริสุทธิ์และของเราแล้ว รู้อย่างชนิดเหมือนดั่งภูเขาและหินผาลมพัดก็ไม่สะเทือนฟ้าผ่าก็ไม่สะดุ้ง พายุซัดก็ไม่หวั่นไหว รู้อยู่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  มีสติในกายก็จะรู้ว่ากายนี้เป็นเพียงแค่เครื่องรองรับสองสิ่งคือกรรมกับจิต นอกนั้นกระบวนการทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจแห่งกรรมขับเคลื่อน แม้แต่การคิดทำพูด ก็เป็นกรรม ดังนั้นจิตนี้ต้องมีอำนาจเหนือกรรมให้ได้ อย่าให้กรรมมีอำนาจเหนือจิต เพราะเมื่อใดที่กรรมมีอำนาจเหนือจิต เมื่อนั้นเราจะเป็นไปตามยถากรรม แสดงว่าเราตายแล้ว เราอ่อนแอแล้ว เราหมดเรี่ยวแรงแล้ว เราโดนกรรมครอบงำหมดแล้ว ทั้งที่เราเป็นผู้ทำกรรม แต่เรายอมโดนเป็นทาสของกรรม ดันตกเป็นทาสของกรรมเสียได้ นี่เป็นเรื่องน่าเสียดายยิ่ง แล้วอะไรจะมีอำนาจเหนือกรรม ก็คือจิต คือท่านผู้รู้ ทำให้ท่านผู้รู้ตื่น แม้นไม่เหนือก็เท่าเทียมก็ยังดี ดีกว่าเพลี่ยงพล้ำและเป็นรอง เพราะว่าใดที่เพลี่ยงพล้ำและเป็นรอง กรรมก็จะครอบงำ ชักพาเราไปตามยถากรรม ตั้งความรู้ไว้อยู่เฉยๆ ให้กลายเป็นเอกคตารมณ์ เป็นอุเบกขาลมณ์ ถ้าได้อารมณ์สองสิ่งนี้ก็ถือว่าเราเข้าเข้าฌานสี่แล้ว เป็นผู้ทรงฌานได้แล้ว ไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาเกาะเกี่ยว ไม่เปรี้ยไม่เพลียไม่ง่วงไม่ซึมไม่ฟุ้ง ไม่สับสนไม่ว้าวุ่น เฉย และอารมณ์หนึ่งเดียว เฉยเป็นหนึ่ง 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 รู้เฉยเฉย ทีนี้ ลองใช้ตัวรู้บังคับปราณดู ตามดูลมที่เข้าไปดูซิ ก็เข้าไปสุดตรงไหน ที่สุดแห่งลมอยู่ตรงไหน แล้วที่ออกของลมที่ใด ตามดูทั้งลมเข้าและลมออกอย่างช้าๆชัดเจน ไม่ต้องไม่ต้องบังคับลม แค่ใช้ตัวรู้ไปตามดูลม วิชาปราณโอสถต้องถือว่าเป็นปัจจัยหลักหรือหัวใจหลักในการฝึกอานาปานสติด้วยซ้ำ เพราะถ้าไม่มีตัวรู้เราก็จะไม่รู้ว่าลมจะเข้าหรือออกยาวหรือสั้น ตามดูลมให้ตลอดสาย อ้าวทีนี้ลองเป็นผู้ควบคุมลมซิใช้ตัวรู้บังคับลมให้เข้าทางจมูก ขึ้นหน้าผาก ไปวนอยู่ที่กลางกระหม่อม ลงไปที่ท้ายทอย กระดูกสันหลังก้นกบ ออกทะลุมาที่ช่องท้องสะดือลิ้นปี่หน้าอกลำคอแล้วออกปากลองดูสิทำตามเนี่ย บังคับลมแต่ต้องตามดูให้ชัดตลอดสายเหมือนกับมองเห็น ของเหลวที่วิ่งอยู่ในหลอดแก้วใสๆ เห็นให้ชัด แล้ว